สินค้าอุ้มรักมากพี่สั่งมาร์กมาลองค่ะเจอกันขึ้นบ้านใหม่ขอบคุณนะคะพี่เพชรขอบคุณนะคะบอกต่อพี่น้องเศร้าร้อยเอ็ดเฮาแน่เด้อ เดี๋ยววันไหนไปงานที่ร้อยเอ็ดเดี๋ยวไปเยี่ยมนะคะไปหากันเด้อ เรามีคิวที่ร้อยเอ็ดอยู่ค่ะ หนูนุ้ยกาแฟกินดีค่ะตอนนี้กินตามสามขอบคุณนะคะหนูนุ้ยขอบคุณไปที่เมืองเลยไปหาแม่ด้วยนะไปหาน้องเด้อ เดี๋ยวให้เซ็นให้ อ่า ใครดูคิวงานจังหวัดไหน แล้ว ถ้ามาเอานั้นเอานี้มาด้วยเดี๋ยวให้คุณยูเซ็นให้ด้วยอ่า exclusive อย่างนี้ดีไหม สั่งห้าตะกร้า ตะกร้าตะกร้าที่หกนะใช่ไหม เขากินหนึ่งห่อลงสี่กินปาดพี่เปียเอาจริงนี่ ปัดถือว่าประสบความสำเร็จคักแม่อุ้มเนี่ยเป็นเดือนเด้อค่อยขยับสองกิโลสามกิโลมานี่มา speed ช่วงหลังมันเกิดคุณยูอ่ะ พอมันเอาห่วงยางมันไปทำหน้าที่เอาละลายขอมอเราในร่างกายตรงไหนมีเข่าขอมอเนี่ยมันไปละลายอยู่ในช่วงหนึ่งถึงสามเดือนแรกอะ เดือนที่สี่ที่ห้าเริ่ม speed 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 เลยค่ะ ป้าสุดยอดเลยค่ะ สั่งขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่เยาวรัตน์ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จริงค่ะแม่อุ้มอุ้ยขอบคุณนะคะพี่เปียขอบคุณนะคะ เมื่อวาน สั่งห้ากระสอบค่ะขอบคุณค่ะสามารถเอาไปตุนไว้ได้เลย บอกเลยให้ตุนในช่วงยังใส่ก็อยากให้ลูกค้าได้ flash sale ดีๆได้คูปองไผมีคูปองมันก็จะลดลงอีกบางคน อ่ามีมีเราเราจ่ายไปแล้วสี่ใบแดงเขาจะลดให้เราอีกตั้งหกเปอร์ใน TikTok นะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เมื่อวาน เหมาสองวันนี้สั่งอีกห้ากระสอบขอบคุณค่ะหนูนุ้ยกินดีจริงค่ะกินหมดเจ็ด สอบแล้วค่ะลงสองโล เป็นกาแฟแล้วบ่ปวดบิดบ่เลี่ยนรสชาติกลมกล่อมขอบคุณนะคะบางเวลากับความรู้สึกชื่ออะไรคะชื่อเล่นขอบคุณค่ะอันเนี้ยเห็นปะ นี่คือรีวิวลูกค้าเราที่เราไม่เคยได้เจอกันมารู้จักกันที่ต่อต่อ มารู้จักกันที่ TikTok พี่กินมาได้ห้าเดือนเข้าเดือนที่หกพอใจรูปร่างมากขอบคุณพี่เพชรขอบคุณพี่เพชรขอบคุณจริงๆค่ะพี่เพชรน่าจะกินพอๆกันกับแม่กุ้งเปิดใจกินมาได้ห้าเดือน แม่กุ้งตัวน้อยมากตัวเล็กตัวน้อยเป็นแบบตัวจิ๋วน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย พี่หลีจอยคัก คุณติ๋มสบู่ใช้หมดสองก้อนหน้าขาวขึ้นมากขอบคุณนะคะคุณคุณติ๋มขอบคุณคุณติ๋มต้องลองใช้มาร์กนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆคุณคุณติ๋มเคยกินกาแฟหรือยัง ถ้ากินแล้วจะติดใจใครอยากเป็นตัวแทนก็ทักบอกนะคะ ทักบอกเนี่ยจิ้มเอาไปไว้เลยช่วง flash sale อย่างเงี้ยจิ้มเอาไปไว้ไปปล่อยพลาเท่าแม่อุ้มปล่อยก็ได้วันหลังใครใครจิ้มไม่ทันใครอยากได้ก็ปล่อยต่อให้เขาได้เลย อันนี้คือบอกไว้เลยว่าจิ้มไปเลยมันมันสุดๆแล้ว ดูคิวงาน เอาเหรอยังไม่มีที่จังหวัดเลย เหมือนเห็นนะนุ้ย น่าจะเป็นพฤศจิกา ไม่อุ้มเห็นนะเหมือนพฤศจิกานะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ไม่ใช่เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนหน้า แม่อุ้มเห็นคิวพฤศจิกาอยู่ คร่าวๆคร่าวๆเห็นจากน้องเชอวันนั้น ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ จิ้มมาได้เลยค่ะจิ้มมาได้เลย หนูเห็นอ๋อใช่เดือนนี้แต่ว่าคิวที่มันอยู่กับผู้จัดการเชอแม่อุ้มเห็นคร่าวๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เหมือนมีนะเหมือนมีนะคะ ถึงธันวาก็เหมือนมีเหมือนมีที่จังหวัดเลยอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเดี๋ยวได้เจอกันมี ปีกายที่เขาไปลอยกระทงอยู่ลอยเอ็ดเนาะ แต่ปีนี้ลอยกระทงอยู่ในกรุงเทพ <laughs> คิวในกรุงเทพจะเยอะกว่านะคะเท่าที่ดูอ่าจริงๆจอยกินตั้งแต่เปิดตัวพอใจรูปร่างมากค่ะแม่อุ้มคุณจอยคุณจอยต้องบอกเลยว่า ก่อนหน้านี้ นอนอเท่าไหร่ ลงมากี่ขั้นแล้ว สุดยอดเลยนะคะสุดยอดเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ จิ้มได้เลยค่ะจิ้มได้เลย นุ่มจะมาร์กถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะเห็นปะมาร์กเข้าไปมันจะค่อยๆซึม มาร์กอยู่ที่ตะกร้าที่เจ็ดนะคะที่ปักหมุดอยู่ตะกร้าที่เจ็ดขอบคุณค่ะสองเก้าศูนย์ได้สองหลอดเอาไปเลยค่ะจิ้มเลยจิ้มเลย จิ้มเลยจิ้มเลยนะคะตะกร้าที่เจ็ดปักหมุดที่มาร์กทองคำนะคะ อ่าขึ้นตะกร้าฮอตหมดเลยตอนนี้ หกเจ็ด ตะกร้าที่หกห้ากระสอบ ห้าแปดศูนย์ โอ้มันลดลงมาห้าสิบสองเปอร์ขอบคุณนะคะจิ้มไปเลยจิ้มไปสองครั้งก็ยัง ยังดีกว่าตอนจัดสิบแล้วหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์น่ะสิบห้าใบแดงตอนนั้นน่ะ ของใครพาราลงมาอีกวันนี้ สบู่ก็โปรนะคะสบู่ก็สองสองก้อนหนึ่งแปดเก้านะคะจากก้อนละ หนึ่งเก้าศูนย์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จิ้มไปสิบกระสอบลงจริงกินมาสี่เดือนจากหกสิบห้าตอนนี้ห้าสิบเก้าปาดเลิศ อันนี้คือผู้ที่เห็นผลจริงๆน้อยคนมากอ่ะหนึ่งในร้อยที่จะมาเห็นแต่ต้องกินแบบมีวินัยถ้าใครกินแบบมีวินัยคือมันลงจริงค่ะ ลงจริงๆ บางคนถ่ายไม่อยากถ่ายมันก็ต้องยอมถ่ายเพราะเรากินข้าวเข้าไปเยอะมันก็ต้องถ่ายบ้าง บ้าง ห้าสี่ห้าเอาคือว่าดีแท้ มันลงเหรอมันลงใช่ไหมแล้วแต่ user สบู่ มาร์คใช้ดีจริงค่ะใช้แล้วหน้าใสจริงจ้าขอบคุณนะคะพี่วันนีขอบคุณนะคะ พี่วันนี ก็ ผู้สาวเมืองร้อยเอ็ดเหมือนกัน อุ้ยอยากไปยามเนาะ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดแน่ผู้สาวบ้านใดแน่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะยืนยันเร็วๆค่ะยืนยันเลย น้องมาจังหวัดเลยจะไปหาแม่อุ้มนะคะขอบคุณคุณ ติ๋มค่ะเจอกันนะคะมีคิวค่ะมีคิวแม่อุ้มดูแล้วมีคิวนะคะ ทางเหนือก็มีนะทางเหนือก็มีคิวดูแล้วค่ะ อ่าพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็มีคิวเหมือนกันนะคะมีคิวเหมือนกัน เอาพี่วันนี้อยู่ศรีสะเกษบ่ แม่นบ่ โอ้ขอโทษค่ะพี่วันนี้หลงสน ว้าวอยากไปศรีสะเกษอีกจังเลย เด้อบุญกฐินแล้วบอกเพิ่นจ้างไปทั้งศรีสะเกษเด้อจะได้ไปยามกัน สวัสดีน้องแซมค่ะสวัสดีนะคะ ไอแซมเขามาจะบอกขอดูซูโม่เดี๋ยวนี้สัว จอยจากห้าเก้าเหลือสี่สิบเก้าค่ะพอใจมากโอ้ยน้องจอย ตอนนี้น้องจอยน่าจะไซส์ เอ็กซ์ เอส แล้วล่ะใช่ไหม ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าตอนนั้นอยู่ที่ไซส์ L ตอนนี้สี่สิบเก้าน่าจะ S หรือ เอ็กซ์ เอส เลยแหละ สุดยอดมากกินมาสี่เดือนลงมาแปดโลน้องหนิง น้องหนิงนี่หนาสวยอยู่แล้วเห็นได้ชัดแล้วว่ากรอบหนาเขาขึ้นบักคักเลย กำลังจะพิมพ์ไอแซมบอกรู้ใจขอดูซูโม่ซูโม่มันขี้แตกได้แล้วนะพิมพ์ไอแซม มันถ่ายเป็นแบบเหมือนหมาที่แบบโตแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยตอนนี้มันกำลังลุยนมกันอยู่ พ่อมันโดนต่อถอดเมื่อเช้า เพราะพวกมันแหละมีไอโม่แล้วก็ใครก็ไม่รู้กำลังจะไปจัดการต่อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สัดส่วนลงมากๆจริงน้องหนิงลงมากกางเกงหลวมหน้าเล็ก เห็นอย่างได้ชัดเจนขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยค่ะยืนยันตะกร้ามา รัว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 มาลูกสาวสั่งแนวกินมาให้แล้วบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็นั่งชิวๆไปเรื่อยๆอีหล่าสั่งไก่ปานไหนอีจักโลฮอดล่ะลูก แต่ฮอดง่ายป่ะ สั่งมาร์กแล้วค่ะแม่อุ้มขอบคุณนะคะแม่หนูกิม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่อุ้มไปล้างหน้าก่อนเดี๋ยวมันจะเกินเวลาพ่อมานั่งคะแนนจะเข้า แล้วเราจะให้สุดหล่อของเรามา นั่งนะคะรัวตะกร้าก่อนนะคะ
เจ้าไปไหน อ๋อเหรอเดี๋ยวใจนะเจ้าจะไหน
เขาจะไปล้างออก ไม่เป็นไรล้างแป๊บเดียวนี่ไม่ถึงนาทีมา แป๊บเดียวนะคะนั่งกับสุดหล่อของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม สุดหล่อของเรามาแล้วนะคะ
เดี๋ยวพ่อจะไปอุ่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้คุณพ่อบอกนะคะพ่อขอเบอร์โทรหน่อย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบาลานก็ได้สัน
เพิ่นลืมแนวกิน
ฮะ
เพิ่นลืมแนวกินอันนึงเพิ่นสิมาจ่ายปลายทาง
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้พี่อยู่สมุทรปราการสั่งมาร์กแล้วค่ะแม่อุ้มขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ ไอ กรุงเทพ สามหกเก้า
ขอบคุณค่ะ
สี่ห้าสาม
ขอบคุณค่ะ
ห้าหกหกหนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยค่ะรัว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 มาค่ะ
แมนครับผม
สาวอุ้มรักต้องสวยทุกคนจ้า
ครับโอเคครับ
ย่อมย่อมยกไห่อ่ะยกไห่น้องๆสวยกว่าไม่กุ้งกับสวยกว่าแล้วตอนเนี้ย
พ่อเอาไว้ให้พ่อด้วยสิคะ
จีนอนเตี๋ย
บ่เอาไว้ถ้าฟังมันมีเสียง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้เอามานี่มาแม่ไปล้างหน้าแป๊บหนึ่ง ทุกคนสารคามจ้าแม่มาให้งานอยู่จันทบุรีค่ะโอเคจันทบุรีเจอกันที่สิบเจ็ด จันทบุรีเจอกันที่สิบเจ็ดนะคะ
สิบเจ็ดนี้หรือสิบเจ็ดนั้น
พี่ลาไปยัง
ไม่รู้
นะ
ไม่ไปเลย
สิบเจ็ดนี้หรือสิบเจ็ดนั้น
ตามหายข้าวคนพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงที่รอ เอ็ม ซี สาวหน้าใสนะ เจอ เอ็ม ซี หนุ่มหน้าโหด ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ หน้าโหดจังเลยวะ ฟิลเตอร์คนต่างวันอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ กดไปเลยกดไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือมาร์กหรือสบู่นะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่กุ้งพ่อหน้าหวานมาก โอ้จะฟิลเตอร์อย่างนั้นแม่แม่แม่กุ้ง เราเป็นตาหวานรดนางง่ำได้ก็ได้
อ่าสดชื่น
มาแล้วก็จะมาส่งให้กินละ
มาไป มาค่ะมาค่ะ มาแล้วล้างแล้วนะคะ แน่น เห็นว่า มันความใสเห็นว่าสิวตรงนี้เริ่มยุบแล้วสิวก็ขึ้นมองนี้มาขึ้น นี่ มันจะขาวใสขึ้นแบบเห็นปะ เทียบกันคนละเฉดเลย ล้างมายังไม่ได้แบบ เอา เอาเอาเอาหาแนวเซตหนาก่อนพี่น้อง นี่ ชับหน้าก่อนเอามิโซชุบไม่ทันเพื่อนเนาะอูฟ้าน่าสงสารมากไข้ขึ้นหรือเปล่านะลูกฮะตัวสั่นเยอะๆแล้วมันคงปวดอะแต่เหล็กในออกแล้วน่าจะไม่มีปัญหามาก ขนาดคนยังหัวงอกขึ้นมาล่ะทั้งนั้นก็ไปถอดลูก พ่อหน้าหวานมากค่ะกินแล้วค่ะชุดหลวมก็พอใจแล้วขอบคุณค่ะแตงไทย หลวมแน่นอนเพราะว่าอะไร ถึงเราจะตัวใหญ่ตัวโตแค่ไหนมันก็เอาลงว่ะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอะไรที่ลงหัวภาพอ่ะอันนั้นอ่ะ มันจะมีเอฟเฟกต์ตามหลังเรามานะเกิดโยโย่นะคะแล้วก็ใจสั่นเกิดโรคเกิดภัยถ้าเรากินสะสมพวกนี้เยอะๆ แม่อุ้มเคยลองมาหมดแล้วทุกสถาบัน ทุกอย่าง การจะเป็นแม่อุ้มได้เนี่ยแม่อุ้มลองหมดเพราะว่าเป็นคนรักสวยรักงามไง ไม่ใช่เพราะอะไรเป็นคนซ่อล่อเซ่เล่ด้วยรักสวยรักงามด้วยค่ะขอบคุณค่ะแต่ชอบกินกาแฟยังไงมันก็ ไงมันก็ ไม่ลงเพราะว่าไม่ชอบถ่ายเอาจริงๆไม่ชอบไม่ชอบคลี่ง่ายๆมามาเข่าของน้ำคนพวกนั้นก็จะว่าประสบความสำเร็จเพราะ กินยังไงมันก็ต้องออก เรากินข้าวเข้าไปร่างกายเรามันแอนตี้อยู่แล้วว่า เฮ้ยร่างกายคุณต้องการแค่เนี้ยแต่คุณกินเข้าไปขนาดเนี้ย ร่างกายต้องการเท่านี้แล้วกินเข้าไปขนาดนี้มันก็ต้องเอาออกเป็นกากอาหารเข้าใจปะ ยังไงมันก็ต้องเป็นกากอาหารออกมาไม่ต้องตกใจหรือเรากินน้อย แต่ร่างกายเราใหญ่โตมี มีห่วงยางเยอะมันก็ต้องไปเอา ไอ้ที่ของเก่าเราอะที่สะสมอยู่แล้วอะ ออกให้เรานั่นแหละมันถึงจะจ่อยถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่จ่อยนะคะขอบคุณค่ะ ใครที่แบบแน่นแน่นแน่นหนามานานหลายปีเหมือนแม่อุ้มมาสิบกว่าปีที่สะสมมา อู้กว่าจะลงได้ใช้เวลาเจ็ดเดือนน่ะยี่สิบแปดกิโลอ่ะ ยี่สิบแปดขั้นน่ะที่ลงมา สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกทุกท่านสวัสดีนะคะ จิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลย ยายนิดหน่อยแก้มป่องสวัสดีค่ะจิ้มกาแฟเด้อนิดหน่อยช่วงนี้ กาแฟแบบจ่อยลงแบบ กาแฟจ่อยตอนนี้จัด flash sale สิบทับสิบ ลงค่ะถ้าใครกินแล้วไม่ลงนี่คืองงเพราะอะไร เพราะบางคนไม่ชอบถ่ายก็เลยแบบไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยสองซองซองที่สาม ควรจะเป็นช่วงบ่ายรับรองยังไงก็ลง ลงแล้วผิวไม่โทรมไม่เหี่ยว นะคะ ลงแล้วได้ความกระชับ เต่งตึงด้วยเพราะอะไรเรามีต้านอนุมูลอิสระ บอกเลยตรงนี้ธรรมชาติเราคัดสรรมาแล้วเราทำมาโปรเจกต์นี้ทำมาเป็นปีกว่าจะออกจะคลอดออกมาเป็นแบบ โปรเจกต์นี้ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ มาร์กตอนนี้จัดโปรอยู่ที่สองเก้าศูนย์ได้สองหลอด มาร์กได้ทั้งตัวค่ะดำตรงไหนเหี่ยวตรงไหนแก่ตรงไหนมาร์กตรงนั้นมีสิวตรงไหนมาร์กตรงนั้น สบู่ฟอกตรงไหนใสตรงนั้น แม่อุ้มใช้มาตั้งแต่ ปีหกเจ็ดก่อนที่จะออกมาเป็นสบู่อุ้มรัก ยังเป็นก้อนสบู่สีเหลืองๆที่ใช้อยู่ เอามาทดลอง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 เอ๊ะสิวหายเร็วจุดด่างดำจางได้เร็ว ปกติแล้วเป็นคนที่มีปจดแต่ละเดือนอ่ะมันขึ้นอยู่แล้วไม่ขึ้นมากก็ขึ้นน้อยไม่เม็ดใหญ่ก็เม็ดเล็กตอนนี้ขึ้นมาตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้นี่หนึ่งหนึ่ง นี่แห้งแล้วมาร์กไว้เมื่อกี้แห้งแล้วนี่ เมื่อสามารถขึ้นบริเวณนี้ได้ก็มาขึ้นมองนี้ข่อย ขอบคุณค่ะเพราะสั่นก็ขึ้นตรงในหูหรือหัวหรือในจมูกเดือนที่แล้วขึ้นในดัง ปวด ขึ้นหน้าก็ไม่ได้ก็ขึ้นดังข่อยข่อยก็เอามาร์กแง่เข้าไปใน ดังก็ไม่ได้สูมันสิหันใจบ่ออกข่อยก็เลยปล่อยมันขึ้นตันหูดังข่อยเลย แม่อุ้มเก็บปลายทางไหมคะอย่างเก็บปลายทางนะคะเดี๋ยวเข้าดูแป๊บหนึ่ง ปลายทางค่ะปลายทางตะกร้าที่เจ็ดนะคะมาร์กตะกร้าที่เจ็ดมีปลายทางเด้อ ปลายทางค่ะมีนะคะมีมีปลายทางค่ะมีปลายทาง เหมือนเดิมเหมือนเดิม จิ้มได้เลยค่ะ ไล่ลงมาจากตะกร้าที่หกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดห้ากาแฟสองกระสอบสองแปดศูนย์ ตะกร้าที่หกห้า กระสอบห้าแปดศูนย์แต่ของคนอื่นที่มีคูปองหรือมี user ของคุณได้รับ flash sale เพิ่มอีกจาก TikTok มันก็จะลงมาอีก ตะกร้าที่เจ็ดคือตะกร้ามาร์คทองคำที่ปักหมุดอยู่คือแม่อุ้มเปิดพารามาสองเก้าศูนย์ได้สองหลอดสองเก้าศูนย์ใช้ได้ยี่สิบครั้งนะคะ หรือใช้ทั้งตัว มาร์คทั้งตัวก็ขาวทั้งตัวใครจะออกงานด่วนมาร์คคอมาร์คแขนมาร์คขามาร์คได้เลยรับรองเฉดสีผิวคุณจะคุณจะดีขึ้น เดี๋ยวจะให้น้องยูลองมาร์คทั้งตัวดู วันที่เขาจะออกงานว่ามันจะประทับใจแค่ไหนมันจะขาวขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วจะลงครีมบำรุงผิวได้ง่ายมากหัวเข่าดำข้อศอกดำมาร์กได้เลยนะคะ แล้วไม่ แพ้สิวไม่ขึ้นถ้าแม่อุ้มแพ้เนี่ยทุกคนแพ้หมดโลกหมดประเทศเพราะอะไรเพราะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากทดสอบให้เลยว่าอะไรใครที่ส่งมาให้ลูกอ่ะ ให้ลูกทดลองอ่ะ ค่อยจะ ลองดูก่อนเห็นไหม ถ้าค่อยแพ้ก็คือจบลูกลองไม่ได้ เพราะค่อยกับผิวอ่อนบางมากเหมือนกัน มาแล้วกินเลยไหมคะยูกิ
ได้เหรียญ
เหลืออีกยูกิ อ่ามันเหลืออยู่ยังไม่ครบ จิ้มมาค่ะเดี๋ยวเก้าโมงครึ่งแม่อุ้มจะลงไลฟ์จะกิน
ต้องห้องเราก็ใกล้มากเลย
เดี๋ยวแม่อุ้มจะลงไลฟ์มันเก้าโมงครึ่งไปเจอกันตอนเย็นๆตอนเย็นแม่อุ้มอาจจะมาช้าเพราะว่าอะไรจะไปทำเล็บ บอกเลยเล็บค่อยหักคา มันหักคากีเดียอยู่ตรงน่ะคอยทรมานมาโดดแล้วตั้งแต่ข่อยย้ายบ้านมา อันนั้นทับตีนข่อยไหมเราเล็บ ลงไปมันเอาออกมาได้เลยตอนนี้ ต้องให้เป็นตัวช่วยต้องไปแช่ดีๆแล้วต้องให้เขางัดขึ้นอ่ะ โคตรทรมานอ่ะข่อยกันย่างวันอยู่นครสวรรค์กันย่างแบบซานั่นแหละ เล็บหักคาแม่อยู่ในร่องอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษ ทรมานมากตอนนี้ ต้องไปที่ร้านเท่านั้น เดี๋ยวประมาณบ่ายบ่ายโมงแม่อุ้มจะนั่งแก๊บไป ถ้ายูกิไม่ไปก็คือเขาอยู่กับพ่อเขา แต่ถ้าไปลูกก็จะไปเป็นเพื่อน <laughs> มาตอนแรกว่าสิเขาไปเป็นมัว เขาก็ยิบไปเฮ็ดขึ้นกันนะ อยู่ที่ว่าลูกสิไปบ่ไป สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ มาจิ้มมาค่ะจิ้มมา ถ้าไม่มาช้าก็อาจจะไลฟ์ประมาณสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พยายามจะมาให้เร็ว เพราะว่าถ้าเริ่มทำบ่ายสามก็ ห้าหกโมงก็เสร็จแล้วเรียบด่วนก็ไม่ได้ไกลนะคะสิบกว่าโลเอง เคยทำที่ไหนก็แต่ไปที่นั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กๆที่เขางัดเล็บกบก็ได้ มันลงเหลือกอีหลีพี่น้องอยู่ข้างในอ่ะมันเป็นกบธรรมดามันแตก เล็กล้นทับแล้วมันแตกเป็นเศษเข้าไปไหมมันเข้าไปข้างในอ่ะ เดินแบบมันไปเดินอยู่นครสวรรค์ ขึ้นขมมาก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะจิ้มมาจิ้มมาจิ้มมา เก้าโมงครึ่งจะลงไลฟ์แล้วเด้อสิบห้านาทีสุดท้าย ใครไม่ทันก็ต้องไปจิ้มที่หน้า showcase แล้วล่ะค่ะ บอกเลยว่าจิ้มในต่อต่อ มันจะมี flash sale ตอนเนี้ย คือจิ้มในต่อต่อมันจะมีอีกแล้วแต่ user ของแต่ละคนไม่ทันไลค์ก็ไปจิ้มที่หน้า ไปหน้า showcase เพราะว่าแม่อุ้มวาง พาราไว้เท่านี้ที่หน้า showcase ไปเลื่อนดูได้เลยหน้าแม่อุ้มรัก ยูกิ ชื่อช่องนะคะ ชื่อช่องของแม่อุ้มนะคะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าเลยนะคะยืนยันให้ทันนะคะ ขอบคุณนะคะ ตะกร้าที่ปักหมุดคือตะกร้าที่เจ็ดนะคะมาร์คทองคำ ไม่ไม่ค่ะงานยกเลิกนะวันนี้งานยกเลิกอย่าไปเด้องานยกเลิกไปเจอกันที่สิบเอ็ดที่ระยองนะคะ แม่ไพสวัสดีค่ะแม่พวงพยอมสวัสดีนะคะ สมัครเมื่อวานได้รับของเมื่อกี้เลยค่ะอู้ไวมากขอบคุณนะคะพี่ปานตะวันขอบคุณนะ ไม่ใช่พี่อะไรเนี่ย โอ้ยหาบ่เห็นหง บ่เห็นหงอ่านโอ้ยตายอย่างเนี่ย พี่นะ พี่นันธนาโอ้ยตายเบิ่งตาข่อย บ่เห็นหงเอามานี่ไล่นี่ดีกว่าเออใครเนี่ยต้องมาจังสี่ค่ะ โอเค มันหน้าฝนมันหน้าฝนตอนแรกมันไปเขาเพิ่นเล่าไปปิดวิกไปปิดเองมันหน้าฝนพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมันเป็นห่วงเรื่องนี่เป็นห่วงเรื่องฝน ถ้าฝนตกคือจบเลยนั่นแหละไม่เสี่ยงดีกว่า ถ้าไหนงานเจ้าภาพก็คือเจอกันเลยค่ะเจอกันเลยนะคะ ไม่มีอะไรคาดเคลื่อนแต่ถ้าว่าการปิดวิกเองของ อ่าผู้จัดแต่ละคนเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าถ้าเขาดูแล้วว่าพายุเข้าไม่เข้าอะไรเงี้ย สวัสดีพี่ต่อยค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ มาเร็วๆเข้า ก่อนที่จะลงไลฟ์จะได้จิ้มในไลฟ์ด้วยความสนุกสนานแต่ว่าไม่ทันก็ไปจิ้มที่หน้า showcase นะคะ ยังไง เราก็เจอกันอีกตอนเย็นแม่อุ้มจะรีบกลับมา สัญญา เพราะว่าคิดถึงทุกคนเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ต่อมัวเล่นกับหลานคือหลานอยู่ช่วงนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณเดี๋ยวจะทำทำช่องหลานๆกี่ว่ามันกอดลูกมันกินนมเกี๊ย ความเป็นพ่อเป็นแม่เขามีมากเลยยูฟ่ากับยูมิเห็นแล้วประทับใจเขาเลี้ยงลูกช่วยกันนะเมื่อกี้เนี่ยก็ปกป้องลูกเขาจนตอตอดพอเอา เขากันลูกเมียเขาออกหมดเลยยูฟ่าเป็นผู้ชายที่สุดยอดมาก เขาไปตบเองเลยค่ะเขาตบเขาก็โดนไง แม่อุ้มนั่งดูอยู่ว่ามันจะทำยังไงแต่แต่ช่วยไม่ทันเพราะว่าเขาวิ่งลูกเขาวิ่งลุมตัวต่อ ลูกเขากำลังอยากรู้อยากเห็นไงวิ่งลุมตัวต่อเมียก็ไปอีกยูมิไปอีกแต่ยูฟ่าวิ่งปลุดไปสุดท้ายยูฟ่าไปตบปั๊บเลยมันก็เลยโดน ไปคุบเลยใช่ไหมลูกโอ้ยมึงนอนสั่นแดงใจวายเดี๋ยวมาเบิ่งกัน แต่นี่ตวนกากสัว ยังงอไม่ได้เลยป๊าดเกียซ้ำเลยไหม มองที่ถึกตอดไหม ขนล่วงเลยอ่ะ ตรงที่โดนอ่ะขนล่วงเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใช่ไหมลูก อืมแต่ว่าเขาเอาเหล็กในออกแล้วนะคะ ขอดูเด็กๆหน่อยค่ะแม่